สวัสดีค่ะ NYLONThailand ญดานะคะ 안녕하세요 นารินยานิตค่ะ ตอนนี้เป็นนักแสดงค่ะ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแสดงซีรีส์ละคร เอ็ม วี เคยอยู่ในโปรเจกต์หนึ่งค่ะของค่ายโมโนมิวสิกชื่อว่าโปรเจกต์เจลาโต้ค่ะ แล้วก็เคยออกซิงเกิลเพลงของตัวเองค่ะ ชื่อเพลงว่าฝุ่นค่ะ ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยค่ะ จริงๆเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะ มันจะมีการถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนกลุ่มหนึ่งในภาคอีสานในประเทศไทยอะค่ะ คนที่เขาเป็นคนทรงอะค่ะ ที่สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงตัวของหนูเองที่เป็นตัวละครชื่อว่ามิ้งเนี่ย มันก็จะมีเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ให้ติดตามต่อไปค่ะ หนูเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่ยังไม่เคยเห็นในภาพยนตร์ไทยเรื่องไหนมาก่อนเลย ทั้งภาพ ทั้งเรื่องราว การเล่าเรื่องต่างๆ ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะใหม่มากๆ จริงๆบทภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เขามาเป็น sequence เป็นหลักนะคะ จะไม่ได้มีแบบว่าบทมาให้แบบว่าเป็น dialogue ก็จะแบบมา improvise กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนเชื่อเรื่องผีแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือเชื่อว่าจะต้องมีผีมีวิญญาณอยู่แบบบนโลกนี้อยู่กับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบไม่กล้าดูหนังสยองขวัญคนเดียวสักทีอะค่ะ จนตอนนี้ก็แบบยังไม่กล้าดู มีเพื่อนของหนูอะค่ะ แนะนำให้ไปดูภาพยนตร์ของคุณ na hong jin ตั้งแต่ตอนที่ดูเนี่ยจำได้ว่าหนูไม่สามารถดูแบบรอบเดียวได้จบอะค่ะ คือต้องแบบหยุดกลางเรื่องเลย แล้วก็แบบขอหายใจก่อน พอรู้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ร่วมการทำงานกับคุณ na hong jin ยิ่งรู้สึกว่าโห มันจะเป็นแบบโอกาสที่แบบดีมากๆสำหรับเรา แล้วมันก็ ก็คงจะเป็นสิ่งที่หนูจะแบบจดจำไปอีกนานเลยอะค่ะ ตอนที่ได้เห็นบทมิ้งครั้งแรกก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันค่ะ บทมิ้งอะค่ะเป็นบทที่แบบยากมาก แล้วก็ท้าทายความสามารถของหนูมากๆอะค่ะ ตัดสินใจรับบทนี้แบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูแบบว่าชื่นชอบผลงานพี่โต้งอยู่แล้วด้วยอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการซ้อมกันค่ะ ก่อนที่จะได้ไปถ่ายทำจริง เราใช้ระยะเวลาก่อนที่จะไปถ่ายทำกันแบบนานมากๆค่ะ หนูดีใจมากๆอะค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้คาดคิดหรือแบบคาดหวังเอาไว้ขนาดนี้อะค่ะ ว่าแบบ feedback ที่กลับมาจะแบบดีมากๆเลย ทีมงานนักแสดงทุกคนก็จะรู้สึกว่า เฮ้อ หายเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราทุกคนทำงานกันหนักมากจริงๆ ที่ขาดไม่ได้คือทีม art ทีม prop ต่างๆ ที่แบบว่าสร้างสรรค์ฉากทุกอย่างออกมาให้มันสมจริง มันยิ่งเอื้ออำนวยให้ให้การแสดงของเรามันมีพลังมากขึ้น เรารู้สึกเราเชื่อแล้วก็อินไปกับตัวละครมากขึ้นนะคะ หนูอาจจะรู้สึกเองแต่ว่าจริงๆทุกคนในในกองถ่ายก็รู้สึกนะคะ ว่าแบบมันจะมีก้อนมวลพลังงานบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันขลัง มันดูพิศวง มันดูแบบมีอะไรบางอย่างที่ชวนให้เรารู้สึกแบบขนลุก มันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โห มันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก แบบที่เราไม่คิดว่าเราจะหาได้จากที่ไหนแล้วอะค่ะ หนูได้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการแสดงแน่นอน คือหนูไม่เคยทำงานกับทีมงานที่เขามีความทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากขนาดนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ที่หนูจะไม่ลืมเลย คือหนูอยากเห็นตัวเองเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบมีอายุเยอะมากๆแบบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วแบบแสดงภาพยนตร์ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนอายุแบบเท่านั้นได้ คือหนูอยากรู้ว่าตอนที่หนูไม่มีแรงขนาดนั้นนะคะ คือร่างกายเรามันไม่พอมากๆแล้วอะเราจะแสดงออกมาได้แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอแอบเปิดโพยนิดนึงค่ะ <laughs> 안녕하세요, 나린야입니다. 열심히 일해주고요. 응원해 주셔서 감사합니다. ก็จะแปลว่าแบบสวัสดีค่ะ นรินยานะคะ แบบว่าหนูจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ เป็นการขอบคุณที่ทุกๆคนสนับสนุนหนูค่ะ ถ้าอยากจะติดตามช่องทางส่วนตัวของหนูนะคะ ดูไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ ก็ติดตามได้ที่ YouTube Twitter ชื่อญดารินยาหมดเลยค่ะ แต่ว่ามี Facebook นะคะ ชื่อญดาณรินยาค่ะ เพลง cover แบบว่าเล่นอูคูเลเล่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นไลฟ์สไตล์การที่แบบหนูได้ออกไปข้างนอกได้ใช้ชีวิตจริงๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังค่ะ ก็คือรอดูพร้อมทุกคนเลยค่ะ ว่าลุ้นมาก หนูเป็นคนที่แบบตื่นเต้นแล้วก็อยากดูมากๆจริงๆ คิดอยู่เลยว่าเราจะกล้าดูไหม แต่เราต้องกล้าค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจเล่นเต็มที่แล้วเราจะกล้าดูแน่นอน ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องร่างทรงด้วยนะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ได้ดูกันจริงๆแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กันจริงๆ เพราะว่าภาพบรรยากาศต่างๆ ได้ฟังเสียงได้อะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็รับชมได้แล้วค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ นั่นสิคะ แต่ว่าหนูแอบเชียร์อยากให้มีนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้กลัว